สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับ โอ้ <laughs> แนวทางนะคะ แนวทางของเรานะคะ เลขธูปนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เอ้า อ้าว คือเงียบแล้วบัดนี้ เอาเพื่อเพิ่นบอกเลขค่ะ เจ็ดแปด เจ็ดแปด บ่หรืออีหยัง <laughs> กับแก่ห้องก็แปลเป็นเลข เจ็ดแปด เจ็ดแปด บ่คะหรืออีหยัง ได้ยินกันไหมคะเมื่อกี้เนี่ย เอานี่นะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ แอดขอตอนกลางคืนนะคะ เป็นวันโกนเนาะ เพราะว่าตอนเช้าวันเช้าวันที่สิบแปดนี่จะเป็นวันพระนะคะ แอดก็ขอตอนกลางคืนนี่ค่ะสันกับแก่มันสิห้องบ่ ขอตอนกลางคืนนะคะ ขอตอนกลางคืน ตอนเช้ากลัวตื่นไม่ทันนะคะ ตื่นบ่ทันเนาะ นี่นะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ ขอสามตัวตรงนะคะ งวดก่อนนี่ให้หกแปดเจ็ดนะคะ หกแปดเจ็ด หกเจ็ดแปดนะคะ ไปออกข้างหน้าสามตัวหน้าลาวพัฒนาหมดเลยค่ะ ทุกคน โอ้ยไปกองยังอยู่พุ่นนะ ไปออกเอ่อล่างนะคะ ไปออกล่าง โอ้ยแอนละอีสาแถวอันยโสแถวอำนาจแถวอุบลพุ่นเพิ่นคือสิได้เนาะ อันหกแปดนั่นค่ะ โอ้ย หกแปดเจ็ดเลยนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ หกแปดเจ็ดเลยนะคะ ทุกคน ออกหกแปดเจ็ดเลย ได้สามตัวเลยนะคะ โอ้ย เฮ็ดบาปอีสวยค่ะจ้ะ หกแปดเจ็ด งวดก่อนนี่เพิ่นให้หกแปดเจ็ด หวยออกเจ็ดเจ็ดจ้ะ โอ้ย แอดน่ะเนาะ ดวงเฮาเนาะค่ะ เอามาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้วันพระนะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ ตัวแรกน่ะมันตัวใดละ ศูนย์อยู่บ่ค่ะ อ่า ศูนย์นะคะ ศูนย์มา เอ้า หกเจ็ดแปด อ่ะ เจ็ดไปหลักร้อย เอ้า เจ้าที่เจ้าทางคือหูจักหลักร้อย เจ็ดเข้าหลักร้อยเลยนะคะ แม่นบ่ เอาเจ็ดไปหลักร้อย พุ่นเด้เจ้าที่เจ้าทางหูจักหลักร้อย อยู่ยากเด้พวกเจ้า ศูนย์นะคะ ศูนย์มาแล้วนะคะ ตัวแรก ฮือ ศูนย์นะคะ ศูนย์ หวยวันพระแห่งมักมีศูนย์ด้วยค่ะ เอาลองดูค่ะ ทุกคนลองดูเด้อค่ะ แนวทางนะคะ เลขธูปนะคะ โอ้ เดี๋ยวแอดไปตอบคอมเมนต์ทุกท่านเด้อค่ะ ตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะคะ อัน เพราะว่าเราเราต้องรอแอดเห็นอยู่นะคะ เวลา เวลา เอฟ ซี คอมเมนต์นะคะ มันจะแจ้งเตือนนะคะ แจ้งเตือนแอดเห็นอยู่ค่ะ มันจะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนะคะ แต่ว่านะคะ พอแอดจะเข้าไปตอบทันทีเลย แอดหาไม่เจอนะคะ ต้องรอสักพัก รอเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงนะคะ เพราะว่า YouTube มัน มันไม่แจ้งเตือน มัน มันไม่ขึ้นค่ะ แอดหาไม่เจอนะคะ แอดหาคอมเมนต์ไม่เจอค่ะ ทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ตายบัวบานกล่องข่อยคือขยับแนวนี้นะคะ ศูนย์มาแล้วนะคะ ทุกคน ศูนย์นะคะ หรือมันจะไปศูนย์หกเหมือนรัฐบาลไทยนี่บ่ โอ้ย ตัวใดก็จัดเลยค่ะทุกคนนะคะ อย่าลืมเด้อลาวพัฒนานะคะ ไม่มีดงไม่มีดับนะคะ ทุกสูตรทุกหวยนี่แหละค่ะบ่มีดับนะคะ ติดดับตรงไหนนะคะก็จัดโลดค่ะ ว่าแต่มักก็จัดเลยค่ะ <laughs> ว่าแต่มักก็จัดโลดค่ะแนวทาง เอามาแบ่งปันกันได้นะคะ ช่องของแอดนะคะ เอามารับเอาความหมานความเฮงความปังนะคะ จะเบิ้ลจะหามอีกไหมนะคะช่วงนี้หวยก็ออกแต่เบิ้ลแต่หามนะโอ้ย อันบ่บ่ได้บ่ได้เกิดดีดอกค่ะ เพราะว่ามันมันมันออกแต่เบิ้ลแต่หามนะคะ มันหายไปสักพักหนึ่งนะคะ เบิ้ลหามนะคะ ผู้ใดน่ะถามหามันกระดักกระโดดเลย <laughs> ผู้ใดน่ะก็ถามหามันเห็นมันมาอีหลีเห็นบ่มาแล้วมันมาทุกวันเลยเฮ้ย โอ้ยสองสามอาทิตย์ออกแต่เบิ้ลแต่หามแอดละปวดสมองคักจ้ะ เบิ้ลบนเบิ้ลล่างอยู่หั่นโอ้ยเฮาบ่ได้จับเบิ้ลจักเทื่อเฮาก็ตายแล้วค่ะ ส่วนมากนะคะ สายรูดนะคะ จะรอดนะคะ สายรูดฮะหวยอีหยังระบาดนี่ทุกคนศูนย์ศูนย์ เอาเมียทุกคน มันจะไปหวยไหนทุกคนเอาลองดูเด้อส่วนมากเจ้าที่ก็จะชอบไปรอบโลกนะคะ เอาบ่แม่นหวยมีศูนย์บ่ค่ะลาวพัฒนาค่ะ เอาขนาดเจ็ดหกเจ็ดแปดก็ยังมีเจ็ดสองตัวเลยนะคะ เอาลองเบิ่งนะ เอาเจ้าที่ว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดว่าซั่นเจ้าที่อันบ่จักกันตุ๊กแกบ่จักขี้เกียจนะคะลบกันอยู่นำหมู่นี้ โอ้ยห้องพระก็ขี้ขี้เกียจหลายแต่เอาลองดูเด้อค่ะ ทุกคนได้ยินเสียงชัดไหมเนาะชัดเจนบ่คะศูนย์ศูนย์ทุกคนว้าย <laughs> ว้ายมันสิมาอีหลีบ่คะเอาลองดูไหมทุกคนศูนย์ศูนย์ค่ะเป็นตะคืออยู่บ่ศูนย์ศูนย์เนี่ยค่ะทุกคนศูนย์ศูนย์โอ้ยศูนย์ศูนย์อีหยังเนาะบาดนี่หวยบ่แม่นไม่ใช่ลาวพัฒนาจะมีศูนย์บ่ค่ะ ตายศูนย์ใดเนาะบาดนี้อย่าไปหลักร้อยเด้อลูกหลาเด้อหวยวันพระระวังดับไม่อยู่นะคะ ทุกคนเอ๊ะกลัวมากๆเลยนะคะ กลัวพาเออเสียโอกาสนะคะ ระวังหน่อยเด้อจ้ะวันพระมันเคยดับไม่อยู่นะคะ แอดก็กลัวคือกันเด้อจ้ะชอบก็จัดเลยนะคะ ชอบก็จัดเลยเว้นสักงวดนะคะ เว้นเว้นดับไว้สักงวดนะคะ ไม่งั้นก็เบาราคาลงมานะคะ แอดกลัวมันดับไม่อยู่แล้ว เอฟ ซี จะเสียโอกาสนะคะ ทุกคนเออแอดก็ไม่มั่นใจด้วยค่ะวันพระนะคะ ขนาดวันธรรมดายังเกือบจะไม่รอดนะคะ ลองดูนะคะว้ายว้ายถ้ามันออกศูนย์ศูนย์อีหลีมาเฮ็ดจังไดล่ะจ้ะเอาลองดูด้วยจ้ะทุกคนว้ายศูนย์ศูนย์ว่าสารแม่นหมดตัวแรกมันหกหรือศูนย์นะคะ เอาคือไห้แบบนี้เนาะว้ายไม่ใช่จะเบิ้ลอีกบ่ค่ะมันคือสิเบิ้ลทุกงวดแท้โอ้ยแอดพักซะก่อนดอกค่ะสัน <laughs> ใครไหวไปก่อนนะคะ โอ้ยข่อยพักซะดอก เอาละสามสองข่อยสิไปอยู่ไสละบาด โอ้ยผู้ใดไหวไปก่อนโลดจ้ะ อาทิตย์นี้ข่อยพักซะก่อนเถอะ โอ้จะเป็นเอียงก็คือ เป็นตาย้านครับ นี่นะคะ ให้ได้ทั้งทุนคืนนะคะ ทุกคนแต่บางงวดก็วันพระบางงวดก็เฮงด้วยค่ะอู้บางงวดก็มาเต็มๆแต่เจ้าที่นะคะ เจ้าที่ชอบไปไปลาวสตาร์นะคะ มีใครได้เอาไปลาวสตาร์ไหมยังเจ้าที่ยังไปลาวสตาร์อยู่ไหมคะทุกคนลองดูนะคะ เจ้าที่ชอบลาวสตาร์ชอบฮานอยนะคะ เจ้าที่บ่ไม่ สาวสาวลาวนี่ไปแต่ไอ้นี่นะคะ สาวลาวนี่ไปแต่ตัวเด่นนะคะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้นะคะ ตัวเด่นเนาะ ศูนย์อย่างน้อยอย่าบอกว่าอย่าบอกได้ศูนย์สามตัวจ้ะ ศูนย์อาลืมบอก เอฟ ซี นะคะ ว่าแฟนแอดจับนะคะ แฟนแอดจับให้นะคะ พอดีวันพระพอดีเนาะนี่เขาก็จับเขาก็จับไอ้นี่ของเขานะคะ แฟนแอดจับเด้อค่ะแฟนแอดจับให้แอดลืมบอก เอาข่อยก็ว่าอยู่ปกติแอดจับคือสิได้อันอยู่แต่แถวสองสามนี่แหละจ้ะ <laughs> ปกติแอดจับสิได้อยู่แต่แถวสองสามห่วยแอดตามสองสามจะครบปีหรือยังทุกคนมันไปใส่ห่วยอัดเลยทุกคนอัดเลยมาบ่มาบ่ฮู้อัดมันค่ะอัดมัน สองสามนะคะ นี่ละเดือนนี่ละทั้งเดือนนี่อัดโหลดค่ะ เดือนนี้นะคะ ห่วยอัดแล้วข่อยก็สิอัดสองสามนี่เดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะคะ เดือนเกิดแฟนแอดเดือนเกิดแฟนแอดนะคะ ได้ทุกปีนะคะ แต่ว่าปีนี้จักสิเป็นแนวใดดอก รัฐบาลไทยก็วอนจะออกอยู่เด้ แต่ว่ามีอะไรมามาคั่นตลอดนะคะ มากันตลอดนะ ว่าบ่เป็นศูนย์สามตัวหรอบ่คะโอ้มันคือสิลดแท้ ศูนย์ศูนย์นะคะ โอ้ยคือจับได้แนวนี้ <laughs> แฟนแอดจับนะคะ เออเลขบ่ดีนี่มีแต่แฟนแอดแหละจับมาเนี่ย <laughs> สวยค่ะ สวยทุกตัวนะคะหวายศูนย์ศูนย์อ่ะลองดูนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ ไปตัวไหนก็ขอให้โชคดี ไปสู่ไหนก็ขอให้โชคดีนะคะปาเปิดรับนะคะ เอาความหมานความเฮงความปังมาเปิดรับเอาโชคเอาลาภนะคะ ให้มีเงินมีทองนะคะ ได้หมานได้เฮงได้ปังร่วมกันเนาะเป็น เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดแอดก็อยากให้แนวทางมันเข้าเนาะติเตียนมาได้นะคะเออขัดใจตรงไหนก็แบบเดี๋ยวแอดจะพยายามปรับปรุงให้นะคะ แต่แอดก็โอ้ยเฮ็ดได้เท่านี้แล้วค่ะ <laughs> ทำยำอุ้ยศูนย์ศูนย์เก้าคืองามเลยค่ะทุกคน ป๊าดคือสวยแท้เว้ยบ่แม่นมันสิมาอีหลีบ่ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์หกบ่ใครจะแปลงเป็นตัวไหนก็แปลงเอานะคะ เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหกได้ไหมนะคะ เอาหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้านี่ยิ่งวันเกิดเจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ก็เกิดเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะ เจ้าแม่เกิดวันที่ยี่สิบเก้านะคะ แฟนเกิดวันที่เอ่อ เจ้าแม่เกิดวันที่สิบเก้าเนาะแฟนเกิดวันที่ยี่สิบสามนะคะโอ้ปีก่อนนี่คึกคักกันขนาดเองหนึ่งเก้านะคะมาจริงๆเนี่ยค่ะหนึ่งเก้าปีก่อน เออนะคะเผื่อแปลงกันเอานะคะโอ้ขนลุกไม่ไม่ใช่จะออกปะค่ะศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หกเอาแปลงกันเอาเด้อสวยเนอะจ้ะเนาะ ไม่รู้ธูปจะสวยกับเราไหมนะคะคนคนหมุนเขาจะสวยกับเราไหม <laughs> เอาลองดูเด้อจ้ะจุดตลอดค่ะจุดตลอดได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะลองดูจ้ะชอบก็ค่อยจัดนะคะค่อยจัดค่อยตามนะคะแต่ก็ขอให้มานะคะศูนย์ศูนย์เก้าสวยเนาะ สวยงามพระรามแปดนะคะเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อจ้ะขอให้โชคดีขอให้หมานขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปังนะคะขอให้รวยยกช่องนะคะไปตัวไหนนะคะก็ขอให้ได้รับ นะคะสามตัวตรงนะคะให้รับสุขรับลาภเนาะให้ได้เงินนะคะมีเงินทองนะคะเป็นหมื่นเป็นแสนในบัญชีเนาะจ้ะเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านเด้อจ้ะไม่เจ็บไม่จนนะคะเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีจ้า